ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ใช้ตรวจติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ภายในโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่ง หอพัก ยี่สิบหก มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยที่เข้าพักรักษาตัวที่นี่ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้เริ่มเปิดใช้โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาการไม่รุนแรง จะถูกส่งตัวเข้าพักรักษาตัวที่นี่ จนกว่าจะหายเป็นปกติ โดยมีบุคลากรทางการแพทย์คอยดูแล และมีระบบการบริหารจัดการภายในโรงพยาบาลสนามอย่างรัดกุมทุกด้าน
เราจะขึ้นไปทำงานนำของอะไรต่างๆไปไว้นะครับขอให้ผู้ป่วยเนี่ยพักอยู่ในห้องอย่าเพิ่งเดินออกมาเพื่อจะได้ลดการสัมผัสเกิดขึ้นและหลังจากนั้นพอทุกอย่างเราทำงานเสร็จเรียบร้อยเราก็ประกาศว่าคนไข้สามารถออกมานอกห้องได้นะครับมารับอาหารรับน้ำดื่มต่างๆนะครับแล้วก็เข้าไปรับประทานในห้องรับประทานเสร็จเราก็มีระบบกำจัดขยะต่าง
จังหวัดขอนแก่นเป็นหนึ่งใน สิบแปด จังหวัดที่ถูกกำหนดเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง หรือพื้นที่สีแดงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน ที่พบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น จึงมีมติให้ตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้น เพื่อรองรับผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก โดยโรงพยาบาลสนามแห่งแรก ใช้สถานที่หอพัก ยี่สิบหก ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองรับผู้ป่วยได้ สองร้อยห้าสิบแปด เตียง ขณะมีผู้ป่วยเข้าพักรักษาแล้ว สี่สิบหก เตียง มีเตียงว่าง สองร้อยสิบสอง เตียง ส่วนที่เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่สอง ที่กำลังเร่งติดตั้งอุปกรณ์ ตั้งอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ พุทธมณฑลอีสาน ถนนเลี่ยงเมือง ด้านทิศเหนือของจังหวัดขอนแก่น มีความพร้อมทั้งระบบสาธารณูปโภค สิ่งแวดล้อม และห่างไกลชุมชน สามารถรองรับผู้ป่วยได้ สองร้อยสี่สิบ เตียง คาดว่าจะสามารถเปิดใช้งานได้ในสัปดาห์หน้า
นะครับซึ่งก็คาดว่าจาก สองร้อยห้าสิบแปด เตียงเนี่ยนะครับมีการใช้ตอนนี้ สี่สิบหก เตียงนะครับก็กะว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณประมาณ สองร้อย คนแล้วเนี่ยนะครับเราจะ activate ลงมาสนามแห่งที่สอง
จากข้อมูลล่าสุดจังหวัดขอนแก่นพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จากวันละ สิบ คน เพิ่มเป็น ยี่สิบ คน และล่าสุดวันนี้คือ สามสิบสาม คน รวมผู้ติดเชื้อสะสม สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน พักรักษาตัว สองร้อยหกสิบหก คน จำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนิ่ง ตัวเลขจำนวนผู้ที่รักษาหายที่ไม่สัมพันธ์กับผู้ป่วยรายใหม่ ทำให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น มองหาสถานที่ตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้น ให้ได้อย่างน้อย ห้าร้อย เตียง ภายใต้หลักคิด มีแล้วไม่ได้ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี ทั้งนี้เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ให้ได้รับการดูแลรักษาตามระบบสาธารณสุข ส่วนโรงพยาบาลขอนแก่น และโรงพยาบาลประจำอำเภอทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ จะใช้สำหรับการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการหนัก ซึ่งขณะนี้เตียงว่าง สามารถรองรับผู้ป่วยได้ราวๆ สามร้อย เตียง ทีมข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นรายงาน